พระเป็นเจ้า ได้โปรดมอบพลังให้ราชนาด้วยวันนี้ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยต่อเธอเธอควรจะกลับบ้านพร้อมความสำเร็จ ขอแค่นั้น
พี่คะ มาเร็วแม่สามีของรัชนาโทรมาค่ะ
แม่สามีของราชนาเหรอ จู่ๆโทรมาทำไม ฮัลโหล พี่สาวิตรีเหรอคะสวัสดีค่ะ
น้องเชียร์อิวสวัสดีค่ะ ขอโทษด้วยที่ต้องเรียกเธอมารับโทรศัพท์นะ ฉันก็แค่อยากคุยกับรัชนานะคะ
คือเธอ
การถือศีลอดเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะฉันก็แค่โทรมาเท่านั้นนะคะและเห็นหน้าก็คงจะออกมาสวยงามละสิใช่ไหมคะคงจะไม่ต้องถามหรอกว่าเธอสวมเสื้อผ้าเดิมๆหรือเปล่าเพราะที่ฉันส่งให้ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้น ว่าแต่รัชนาน่ะอยู่ที่ไหนเหรอ ถ้าเธอไม่รังเกียจขอฉันคุยกับรัชนาหน่อยสินะ
ราชนากำลังหลับอยู่เธอหลับอยู่ค่ะ
รัชนาการแข่งขันที่นี่เข้มข้นมากแต่พลังและความกระตือรือร้นที่เธอมี พวกเขาไม่มี เพราะงั้น ชนะให้ได้นะ
ที่จริงฉันอยากจะคุยกับราชนามากเลยนะคะแต่ว่า ถ้าฉันได้คุยกับเธอในวันทิชฉันก็คงจะมีความสุขมากเลยแต่ยังไงก็ไม่เป็นไรถ้าเธอยังหลับอยู่งั้นฉันค่อยคุยกับเธอวันหลังก็ได้
ที่จริงเธอคงจะเพลียนิดหน่อยเธอต้องถือศีลอดโดยไม่ได้กินไม่ได้ดื่มเป็นครั้งแรกเธอยังไม่ชินเพราะงี้แหละค่ะ
คุณครับเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มได้
วันนี้ ผมจะพาทุกคนเข้าร่วมทดสอบการกีฬา คุณจะต้องเล่นกีฬาที่วิทยาลัยจัดให้มีขึ้นเท่านั้น บางคนเคยแข่งขันระดับประเทศการทดสอบจะต้องเข้มข้นมาก และพวกคุณจะสนุกมากเช่นกันนะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
อาร์ตี้
ค่ะ
อาฟิน
ค่ะ
ปูจาติวารี
ค่ะ
วัฒนามิชรา
ค่ะ
ราชนา ราชนา
ค่ะโค้ชคะคือว่า
ทุกคนพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
งั้นลุยเลย
เออ ราชนา เธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนสิ
เออ ไม่ค่ะ หนูใส่ชุดนี้สบายดีค่ะ
เธอจะใส่ชุดนี้วิ่งอย่างนั้นเหรอเนี่ยแน่ใจนะ
ค่ะโค้ช
เอาละงั้นไปเลย
จำที่ฉันบอกเธอเรื่อง70 นาทีเอาไว้ เล่นให้ดีโดยไม่ต้องกลัวหรือไม่ต้องหยุดคิดว่าเธอพร้อมที่จะชนะทุกอย่างฉันรู้เธอทำได้รัชนา นี่ อยากเป็นสาววิทยาลัยหรือเปล่า งั้นไปเลย
เธอทำได้น่ารัชนา
ใช่รัชนา ถ้าเธอทดสอบฮอกกี้ผ่านเธอจะได้รับการตอบรับเข้าเรียน ฉันจะรอเธออยู่นี่ตกลงไหม <laughs> โชคดีนะ
ขอให้โชคดีน้องพี่ <laughs> อืม
<laughs>